และยิ่งถ้าเกิดมารูปงามผิวพรรณดีร่ำรวยสูงศักดิ์แล้วยังเป็นผู้ที่อยู่ในศีลในธรรม อย่างเช่นเป็นผู้ที่มีศรัทธา มีศีล มีจาคะ มีปัญญา คือเป็นผู้ที่มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าอย่างไม่หวั่นไหว เป็นผู้ที่มีศรัทธาต่อพระธรรมอย่างไม่หวั่นไหว เป็นผู้ที่มีความศรัทธาต่อพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว และพยายามที่จะงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มีความเกื้อกูล มีความเอ็นดูต่อสัตว์ทั้งหลายและมนุษย์ด้วยกัน งดเว้นจากการเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เป็นคนที่รู้จักการให้รู้จักการแบ่งปัน และเป็นคนที่ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่นอกใจสามี ไม่นอกใจภรรยา ไม่แย่งสามีคนอื่น ไม่แย่งภรรยาคนอื่น เป็นผู้ที่สำรวมในกาม และเป็นผู้ที่ไม่พูดโกหก ไม่พูดเท็จ พูดแต่คำจริง คำที่ไพเราะ เวลาพูดก็พูดแต่คำที่มีประโยชน์ เป็นคำที่ประกอบไปด้วยเมตตาจิต และเป็นคนที่งดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คือไม่ข้องแวะในเรื่องของการดื่มสุราเมรัย หรือสิ่งเสพติดทั้งหลายก็งดเว้นอยู่ในศีล และเป็นผู้ที่มีจาคะ ก็คือรู้จักการสละละความตระหนี่ รู้จักการจำแนกแจกทาน เป็นผู้ควรแก่การขอ รู้จักการให้รู้จักการแบ่งปัน ก็คือเป็นคนที่รู้จักการให้ทานอยู่ตลอดเวลา เมื่อให้ไปแล้วก็ไม่เสียดายทรัพย์ ให้ไปแล้วก็ไม่คิดที่จะเอาคืน ให้ไปเพื่อสละเพื่อจาคะละความตระหนี่ ไม่หวังแม้แต่ผลบุญ และเป็นผู้ที่มีปัญญา คือมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก มีปัญญาเจาะแทงกิเลส มีปัญญาเห็นสัจจะความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มายึดมั่นถือมั่นนี้มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มีปัญญาในการที่จะใช้ชีวิตอย่างไม่หลงไม่มัวเมาไม่กำหนัดในสิ่งต่างๆ แม้แต่ผลบุญหรือข้าวของเครื่องใช้หรือทรัพย์สมบัติต่างๆ ก็ไม่กำหนัดไม่หลงมัวเมา เมื่อสร้างเหตุปัจจัยด้วยการมีศรัทธา ด้วยการมีศีลมีจาคะและมีปัญญาแบบนี้ ก็เป็นการสร้างเหตุปัจจัยแห่งความสมปรารถนา คือเหตุปัจจัยนี้สามารถที่จะนำพาไปสู่มรรคผลนิพพานได้ในวันข้างหน้า นอกจากเกิดมารูปงาม เกิดมาหล่อเกิดมาสวย ร่ำรวยและสูงศักดิ์แล้ว ก็ยังสร้างเหตุปัจจัยด้วยการมีศรัทธา มีศีล มีจาคะและมีปัญญา แบบนี้ถ้ายังไม่หลุดพ้น เมื่อตายไปก็ย่อมจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์